สวัสดีค่ะ วันนี้มดจะมาแนะนำเพื่อนๆ น้องๆ นี่ค่ะเครื่อง Galvanic Spa ที่ทำให้หน้าหน้าใสหน้าเด็ก แล้วก็ลดริ้วรอยต่างๆได้นะคะ ลดเหนียง ลดเหนียง ลดริ้วรอยใต้ตา หางตา หน้าผาก ร่องแก้ม ลดได้หมดค่ะ ปกติเนี่ย ถ้าซื้อเดือนอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่แถมเยอะขนาดนี้ ที่มดที่มดแนะนำให้ซื้อเดือนนี้ เพราะว่าเดือนนี้เขาแถมเยอะมาก ปกติเนี่ยเขาก็จะมีแค่เครื่องนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับอันนี้คือถุงใส่ แล้วก็มีหัวเปลี่ยนสีหัวให้ในนี้ แล้วก็มีเจลสปาให้กล่องนึง มาในชุดกล่องนึงนี่ก็มีทั้งหมดสี่คู่ใช้ได้สี่ครั้งนะคะ แล้วก็ให้อันนี้มา อันนี้เรียกว่า เอ็น เอ พี ซี เอ Moisture Mist เป็นเหมือนสเปรย์น้ำแร่ค่ะ ซึ่งซึ่งใช้ได้ทั่วๆไปคือตอนกลางวันหรืออะไรก็ใช้ฉีดหน้าได้ ก็เนี่ยค่ะใช้ใช้แล้วก็แบบเออก็สดชื่นดี เนี่ยค่ะเขาก็ให้แค่นี้เขาก็ใช้แค่นี้เอง แต่ว่า เดือนนี้ที่มันพิเศษตรงไหน เขาให้แบบนี้ค่ะ เขาให้อันเนี้ยเพิ่มอีกห้ากล่อง ซึ่งมันไม่ใช่ มันมันไม่ใช่น้อยๆนะคะ ตอนมดซื้อนะไม่ให้อะไรเลย คือว่าแม้กระทั่ง คือกระเป๋าอะไรเงี้ยมดก็ไม่ได้นะคะ แต่แต่เดือนนี้เขาให้เจลสปาเนี่ยอีกห้ากล่อง กล่องนึงเนี่ยถ้าเกิดซื้อราคาสมาชิกเนี่ยมันก็ก็ยังมีแพงนะคะเนี่ยเนี่ยแถมให้อย่างเงี้ย ทั้งหมดห้ากล่อง รวมกันเป็นที่มากับชุดของเขาอยู่แล้วเนี่ยมีหกกล่องหกกล่องกี่คู่คะหกกล่องหกสี่ยี่สิบสี่ใช่ไหมเออเออเราไม่ตกเลขหกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่คู่เนี่ยใช้ได้ยี่สิบสี่ครั้งอะค่ะลองคิดดูค่ะว่ามันคุ้มแค่ไหนมันคุ้มแสนคุ้มอะเพราะว่ามันบอกว่าใครที่เล็งเอาไว้ที่จะซื้อไอ้เครื่องนี้ อยากได้เหลือเกิน ซึ่งมันจริงๆมันก็ดีมาก เพราะว่ามดเนี่ยใช้ประจำแล้วจะบอกว่ามดเนี่ยไม่ต้องหาหมอสิวเลยนะคะ เอ่อแนะนำให้ใช้เครื่องนี้แล้วก็ให้ซื้อภายในเดือนนี้ซึ่งมันมีซึ่งเขามีเอ่อมีอะไรนะมีโปรโมชั่นพิเศษที่นูสกินไม่เคยให้ขนาดนี้มาก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ